ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิรมหลินนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักมันเกินเยอะมากเลยนะฮะหรือว่าบางคนบอกว่าอยากจะให้รูปร่างเนี่ยบางกว่านี้
อืม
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 อยากจะให้รูปร่างดีกว่านี้ลองมาหลายผลิตภัณฑ์โดนโกงมาหลายวิธี
เออ
<laughs> ไม่เห็นผลเลย
โดนต้มโดนหลอกมาหมดเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
บางอันบอกว่าดีแต่ใส่ไซบูทามีนกินแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะฮะวันนี้เปลี่ยนใจได้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนเนี่ยสารสกัดเนี่ยส่วนใหญ่มาจากธรรมชาติหมดเลยนะฮะ
โอ้ อื
ครับ
คิดสูตรโดยพี่ขวัญขวัญพิรมหลินกับลูกชายสองคนนะฮะลูกชายน้ำหนักร้อยกิโลอายุน้อยร้อยโลนะ
ม
โอ
ฮะ
โอ้โ
อา
้
ห
ยุน้อยร้อยโลนะฮะปัจจุบันเนี่ยเหลือ
ค่ะ
แต่ตอนนี้
หกสิบปัจจุบันแล้วปัจจุบันล่าสุดเหลือห้าสิบห้ากิ
ลดมาเยอะเลย
โอ้โ
โล
โอ้โ
จนพี่ขวัญ
ห
ห
ต้องเอาโซโซโนไปแอบ
เพราะว่า
ค่ะ
ไม่ให้กินแล้ว
ถ้ากินอีกก็จะลดอีก
มันจะลงไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
โอ้
ไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมจริงๆซื้อหนึ่งกล่องของเขาขายนะฮะแต่ถ้าเกิดจัดโปรสามแถมหนึ่งเนี่ยนานๆจะมาจัดทีหนึ่งฮะสามแถมหนึ่งคุ้มที่สุดแล้วครับ
อืม เชื่อเลยค่ะว่าคุ้มจริงๆนะคะซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องในราคาที่เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นสนใจโทรเลย ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ค่ะ
อ่านะฮะอ่ะสกู๊ปต่อไปเป็นยังไงคะ
ครับ
คู่จิ้นวายในไทยของเราตอนนี้กระแสมาดีมากแม่
ระบาดเยอะมากจนฉันไม่รู้แล้วว่านี่เป็น
อืม
โอ้
ดาราอะไร
เพราะว่า
อ่าเออ
ยังไง มันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
มีหลายเรื่อง
มีหลายช่องนะทำด้วยโอ้
จนบางเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าดังดังแต่เราก็ไม่รู้จัก
เราไม่รู้จักแต่ว่าเขาบอ
เออ
อืม
กว่าดังมากเรตติ้งดี
อ่า
เออ
แล้วก็แล้วเขาเป็นผู้ชายคู่วายกับผู้ชายกับผู้ชายใช่ไหม
ใช
ใช
ชายกับชา
่
่
ยมีอะไรกัน
เออเออนั่นแหละก็คือแบบมีความรัก
อ่ามันก็ต้องมี
เอ
อ่านั่นแหละ
อะไรกันสิ ก็
ก็มีอะไรกันนั่นแหละ
อ
มีอะไรกันแล้วเขามีอะไรกันทางไหนอ่ะ
แม่เอ อ มีกันก็อย่างที่แม่บอกว่า
เรามีกันและกัน
ไม่ใช
เอ่ อ
คู่วายกับคู่วายมันก็จะมีฉากเลิฟซีน
อ่า อ
เอ
บางที่
า
อ
งงมากเตะฟุตบอลเสร็จก็ไปมีอะไรกัน
อ่ะ
บางทีแบบว่าต่อยมวยเสร็จก็ไปมีอะไรกันมันมีด้วยเหรอ
ได้ feel ได้ feel เขาบอกได้ feel ไงแม่
ในชีวิตมันมีด้วยเหรออย่างเงี้ย
กลิ่นเหงื่อกลิ่นเหงื่อเป็นฟีโรโมนของเพศชายออกมา
เพราะ ไม่ใช่เพราะว่าคนที่เขียนเขียนซีรีส์วายส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเขียน
อ๋อเอาแต่ผู้กำกับ
อ๋อเหรอแม่
เออ
ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาก็
คนเขาเอาตามคนเขียนบท
อ๋อ
อ๋อ
คนเขียนบทส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
อ๋อเขาก็จะมโน
มโนเอง
แล้วทำไมผู้หญิง
เอา
มโนไป
ถึงแบบเข้าได้ลึก
ไม่ใช่เข้าเขาเขียนว่าเหมือนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายแต่จริงๆแล้ว
อ๋อเข้าใจละ
คู่วายจริงๆเนี่ยมนุษย์จริงๆที่เป็นเกย์เนี่ย
มันคือผู้ชายกับผู้ชาย
มันมันไม่มันไม่มีอย่างนี้มันมี
อืม
อ๋อ
น้อย
ค่ะ
อืม
เออ
เออแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้กระแสดีนะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเตะบอลแล้วไม่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยมันไม่มีมันน้อยมากส่วนใหญ่จะเล่นวอลเลย์ตีแบดเสร็จก็
อ๋อ
อืม
ไปมีอะไรกันอย่างเงี้ยเออ
คือแม่อยากให้อิงกับสังคม
เออเออ
เออ
จริงๆอ๋อ
อันนี้มันนอกเหนือสังคมไง
มันไม่ค่อยอินอย่างเงี้ยเหรอแม่แต่
เออ
เออ
ว่ามีหลายคนที่อินจนตอนนี้เกิดเป็นกระแสแล้วอย่างคู่แรกคู่ไหนพี่โอม
คู่แรกไบร์ทวินเลยเพราะเราคู่การ
อืม
Together เนี่ยนะฮะเป็น The Series
คนเสื้อสีขาวใครนะน้องน้อง
น้อง
วิน
น้องวิน
วินเสื้อดำชื่อว่าไบร์ทนะฮะ
หล่อ น้องน้องน้องวินนี่หล่อขึ้นนะ
อ๋อเขาหล่อเขาเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้
เออหล่อ
เลย
ยิ่งหล่อขึ้นกว่าเดิมอีกแม่
เนาะหล่อขึ้นนะ
ใช่ทั้งสองคนเนี่ยตอนแรกก็อาจจะไม่ดังพอมาดังเรื่องนี้พุแตกเลย
มันเขามา
ทั้งไทย
อืม
ดังช่วงเขามาดังช่วงโควิดไง
และต่างประเทศ ใช
ค่ะ
เอ่ อ
ยอด ติดตามใน follow Instagram เป็นล้านเกินล้าน
โอ้
อืม
ตอนขนาดซีรีส์ยังไม่จบนะ
อ๋ออ๋อ
ฮะ
on ไปได้ประมาณ สามสี่ อี พี ครบล้านแล้ว
อื
โอ้โ
นะแล้วก็หลายคน
มนี่ไง
ห
ติดตาม
เตะบอลเสร็จไปมีอะไรกันเหรอ
อืมไม่แม่เขาก็ อย่างพระเอกเสื้อดำเป็นนักบอล
เมฆเคยไหมเตะบอลเสร็จไปมีอะไรกับผู้ชายด้วยกันในในกลุ่มนักบอล
แต่มาคาร่าเขาไปเตะบอลเพื่อหวังไปมีอะไรกับนักบอล
เอาไม่ แต่ก็ได้ได้ไหมได้ไหมไม่
แต่ก็ไม่ได้
จริงหรือไม่คุณแม่
ได้ ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แม่เห็นแล้ว
แล้วได้อะไร
ได้เป็นนายทวารคือลูกบอลเตะอัดหน้าอย่างเดียวเลยอีเนี่ย
เออสรุปไปไม่ได้คุ้มเลยนะ
แต่เขาไปเตะบอลนะ
ไม่ใช่แล้วมึงทำมันจะซื้ออะไรนะบิ๊กไบค์อีบ้า
เป็นลง
อีประสาท
เอาก็เขาเป็นผู้ชายแบบตัวใหญ่ๆมันแมน
โอ้ ยเดินอยู่หน้าเซเว่นกูก็รู้ว่ากระเทย
วันนั้นเห็นแม่บอกแม่เจอใช่ไหม
เปิดเปิด จดกระจกลงอีต๊ดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใครเหรออะไรเงี้ยงง
ไม่หันมาเลย
หันมาแล้วบอกว่าใครเรียกใครอะไรอย่างเงี้ย
หันมาเหรอ ไม่รู้ตัวเอง
อ้าวแม่ลองคิดสภาพว่าถ้ามาสคาร่าขับบิ๊กไบค์ใส่หมวกหล่อๆทำไงแม่ ทำไม
ไม่ได้เหรอแม่
สาวเห็นอาจจะกรี๊ดเลย เป็นไปไม่ได้หรอ
ช่วงก่อนเขาอยากได้มากเลยนะน่ะ
โอ้มึงพูดอะไรให้มันอยู่ในความเป็นจริงหน่อยนะ
พี่โอเขาเชียร์ไงแม่
เฮียไง
มึงมึงพูดอะไรที่มันอยู่ความเป็นจริงหน่อยมึงอย่าพูดอะไรที่มันอันดูอันเวอร์เกินความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้
อ้าวก็แม่ก็โอมาอยู่กับ
เออถ้ามาสคาร่าแต่งหญิงแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงกระเทยอะมอเตอร์ไซค์กระเทยอะเอออย่างนั้นแม่
เออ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 
เออ
จะเชื่อว่ามันมีสิทธิ์เป็นไป
เออ
อ๋
ได้
ขี่ไปแล้วขาหนีบหนีบใช่ไหม
อ
เออขาหน
เออ
เอีอนั่งหมิ่นเบาะหน่อย
บแล้วก็ แล้วก็ไปกด เอ ที เอ็ม โอนตังค์ให้ผัวเงี้ยเออเงี้ยแม่เชื่อ
อ๋อเอานี่แหละตอนนี้พูดถึงซีรีส์วายก่อนกลับมาก่อน
เออ
เออ
ฮะ
อย่างไบวินก็ดังแบบผู้แตกมีพงมีเพลงยิ่งตอนนี้เองเนี่ยเขารอซีซั่นสองมาว่าจะเป็นอย่างไรต้องรอเร็วๆนี้แต่ยังไม่รู้ว่าตอนไหนนะฮะแต่คาด
อืม อ่า
เอาเดี๋ยวมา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 
ว่าปีหน้ามาแน่นอนแน
มามาแน่นอนกระ
แน่นอน
่
แสดีขนาดนี้ต้องมีต่ออยู่แล้วนะคะ
ใช่ปีหกสี่เจอกัน
นะฮะ
อ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็มาแรงไม่แพ้กันนะสำหรับคู่จิ้นออฟจุมพลแล้วก็กันอรรถพันธ์นั่นเองนะคะ
อื
อืมออฟกัน
คู่นี้เนี่ยมาจากซีรีส์ทฤษฎีจีบเธอ
ม
The Theory of Love นะคะสองพันสิบเก้า
อืม
คู่จิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะที่ใครหลายๆคนก็หวีดหนักมากเลยแล้วหนุ่มกันเนี่ยเขามักจะมีคำพูดติดปากอุ๊ยเขาทำอะไรกันนะ
ว้าย อุ้ย
ขนลุก
ปวดท้องขี้เหรอ
ขนลุกคืออะไร
<laughs>
เขาน่ารักมากเลยคู่นี้นะแล้วหนุ่มกันเนี่ยเขาจะมีคำพูดติดปากอยู่แล้วก็จะเรียกหนุ่มออฟว่าป่าปีนะคะจะพูดแบบนี้ตลอดตลอด
ยังไง
ชื่ออะไรนะ
เลยป่าปี
ปะปีไง
ป่าปีป่าปี
ปะปีหม่าหมี
เออน่ารักน่าร
อื
เอั
ก
มแต่ก่อนก็จะเป็น
อเนาะ แต่มันมีจริงๆนะคู่ลักษณะอย่างเงี้ยมันมีนะพี่เคยเห็นนะ
ตัวเองอะไร
ประมาณนี้ใช่ไหมแม่
เป็นแฟนกันจริงๆเป็นคู่เกย์มีอย่างงี้จริง
อ๋อ แม่ว่าคู่นี้โอเคไหมเคมี
อืม
ๆก็ได้อยู่นะแม่ไม่เคยดูหนังพวกนี้จริงๆแม่ไม่กล้าดู
อ๋อแม่ไม่ค่อยดูใช่ไหม
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ว่าเคยดูเรื่องนึงแล้วติด
เอ๊ะ
<laughs> ดูแล้วมันติดใจอ่ะเออ
<laughs> ของนาดาวฉันดูแล้วติด
อ๋อนาดาวในเรื่องอะไรมีอะไรเรื่องนะ
อ๋อ ติดติดโผเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู
เออ
อ่าเดี๋ยวมา
กัน
เออ
ว่ากันนะอันนี้เป็นของออฟกันไปแล้วดูอีกคนหนึ่งมิวกลัฟมามิวกลัฟนี่เรื่องทานคายเดอะซีรีส์เกลียด
อ่ะ ค่ะ
อืม
นักมาเป็นที่รักกันซะดีๆคู่นี้ดังมาก
อ๋อ นึกว่าเกลียดนะมาตบกันซะดีๆ
อันนี้เป็นไม่ใช่มาตบแม่อันนี้เรียกมาเป็นที่รักนะ
อ่ะ มาเป็นที่รัก
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าในไทยว่าดังแล้ว จีนฟิลิปปินส์
อืม อืม
อืมเออเออใช่ใช่ใช่
สิงคโปร์ ดังม
คน
อ๋
าก
จีนคนฟิลิปปินส์
อ
ดังมาก
เนี่ยชอบชอบชอบซีรีส์วายเมืองไทยมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นอะไรที่ในไทยนะว่าดังนะแต่ไปต่างประเทศดังกว่าในไทยอะแม่
อืม ค่ะ
อ๋อเห
ใช่ใช
คู่เนี้ยคู่
่
รอ
เนี้ยต่างประเทศดังกว่าในไทย
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
จริงแล้วคนติดตามเยอะมากแล้ว
อ่ะ
อืม
ก็เขาจะมีเป็นแบบครอบครัวแล้วมีแฮชแท็กด้วยนะล่าสุดมีแฮชแท็กห้าร้อย day M ที่แปลว่าเหมือนครบห้าร้อยวันที่แบบไม่ใช่วันตาย
<laughs> ไม่ใช่นะ
บ้าวันตายมันร้อยวันนี้
เอ่อแต่เป็นวันครบรอบที่มันรู้จักกันของครอบครัวนี่
เออ อ๋
อ๋อ
อุ้ยมีถ้าใครอยากรู้ความหลังครอบครัวมิวกับนะไปดูในแฮชแท็กนี้ได้เลย
อ
อ่ะไปดู
อืม
เออ
ได้นะคะส่วนคู่ต่อมานี่เลยโอมฟลุกแต่ไม่ใช่โอมเอกภพคนนี้
ค่ะ
ไม่ใช
นะคะแต่ว่าเป็นโอมทิติวัฒน์แล้วก็ฟลุกณทัศน์นะคะ
อื่ม
อันนี้มาจากซีรีส์ด้ายแดงค่ะ Until We Meet Again the Series นะคะ
อ๋อได้แดง
คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดังพลุแตกเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ก็แฟนๆเนี่ยก็ฟินไปกับงานครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีด้วยนะค
หรือ
อืม
ะ
ว่าจะเป็นนี่เลยโซตัสไง
อืม
อืม
ยุคนั้นฮิตกันอยู่พักหนึ่งนะฮะแบบแนวดุแบบวักวากพี่สายวาก
อ๋อ วักวากอะ
อื
เอ่อวากมารักกันแบบ
เออ
มอืม
นี้นะฮะโซตัส The Series คริสกับสิงโตถือว่าเป็นคู่จิ้นที่ดังมากแล้วตอนนั้นนะ
อืม อ๋อเหรอคะ
อืมใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบบทอื่นกันแล้วนะครับ
ใช่ก็ที่
อืม
ก็ดัง
มีกระแสของคุณคริสช่วงก่อนไง
พี่วากตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง
เออ
อ
นิดนึงดู
นี
ื
น่ารักใสๆ
่
ม
กรุบกรุบ
พี่วักตัวอะไรกับตุ๊ดปีหนึ่ง
ใครฮะตัวปีหนึ่งคือ
ใครแม่
หิมะเธอ
เออแล้วใครเป็นพี่ร้ายดี
อ๋อ
ไม่ไม่มี
ใครจะมาวากนางได้ตอนปีหนึ่ง
พี่วักตัวลายกับตุ๊ดปีหนึ่งใครวะ
<laughs> ให้พี่โอมเป็นพี่วากได้ไหมแม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
โอ้ยูยูตายสิไปวักอีมาคาร่าอีมันเตะตายสิ
เออใครจะไปวากได้
เออเอาไม่อยู่จริงๆนะ
เออ ยูต้องตัวใหญ่กว่ามันอะ
เออ มาคาร่าต้องเป็นพี่วากแล้วก็ไปหาน้องปีหนึ่งมาจีบ
แล้วใครเป็นน้องปีหนึ่ง
ก็ไปหา
โอมไงโ
<laughs> โอ้เออ
เออ
อม
ได้นะ
ตัวเล็กๆใช่ไหม
ให้เขาจิ้นกันอย่างเงี้ยเหรอแม่
เออแต่ว่าต้องมีเพศสัมพันธ์กันจริงๆนะ
อุ๊ย
ไม่ได้สิแม่ซีรีส์มันเป็นละครเออ
แม่คิดภาพออกไว้ได้ถ้าสองคนนี้จิ้นกันอ่ะ
อย่าพูดจะอ้วก
หรือ หรือนี่แม่ได้มาคาร่าเป็นน้องปีหนึ่งได้
เออ
มีคนนี้เป็นรุ่นพี่
ใคร
โต๊ะข้างๆกันเป็นพี่วากได้
ที่อยู่ในห้องที่ทำงานเดียวกันอะนะ
เออเออเออ
เอ้ยรันอะนะ
อ๋อ
ไม่ได้รันตายสิ รันไม่ได้
ได้แต่แม่เขา
ไม่ได้หรอ
รันไม่ได้รัน
วากได
เขาดูว้าเก่งนะ
้
รันเพราะซีรีส์วายไม่ได้หรอก
เขา
ทำไมอ่ะ
แค่ขอบักของว่างมาก็เชื่อแล้วเออดุ
อ่ะไปที่อีก
อืม
ดุ
คู่ก่อนไปที่อีกคู่คู่นี้แม่น่าจะชอบ
อืม
อันนี้มาจากนี่เลยนาดาวนั่นเองนะคะ คู่ของบิวกินแล้วก็พีพี
อืม เรื่องนี้เปล่าที่แม่ดูไม่ใช่แต่นานแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่หรอแต่อันนี้มาจาก
แน่เลยอ้าวแล้วแม่ดูเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
นาดาวนะอันนี้ก็คือมาจากเรื่องซีรีส์นะรักสุดใจนายฉุกเฉิน
อ๋อเหรอ
เออเรื่องนี้
โอ้
จริง ๆ แล้วนักแสดงหลักเนี่ยก็คือใหม่ดาวิกาแล้วก็คุณซันนี่แต่ว่าคู่นี้เนี่ยกลายเป็นคู่จิ้นที่หลายคนก็ยังติดตามกันอย่างต่อ
ย อ๋อ
ใช
เนื่อง จน่ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งมีผลงานที่จบไปใช่ไหมพี่โอม
เรื่อง
นี่เลยนะคะ เรื่องนี้เลยแปลรักฉันด้วยใจเธอ
โอ้โห
เออ
ให้ข่าวว่าเรื่องนี้พี่โอมดูอยู่ติดติดเลยใช่ไหม
ติดมากติดมากไม่มี on air ทาง อาร์ ทีวีไม่มีฟรีทีวีนะฮะ
ทีวี
มันในไลน์ทีวีเห
อ่า
ในไลน์
รออ๋
ทีวีอย่างเดียวเลย
อ๋อแล้วก็จบไปแล้วเดี๋ยวมันมีภาคสองแน่นอนเนาะ
อ เออ
เร็วๆนี้กำลังเปิดกล้อง่แล้วนะครับ
นี อ่
อ๋อเหรอคะ
จิ้นมากคู่นี้คือว่ากำลังมาแรงที่สุดในปีนี้เลย
า ใช่ ปีนี้มาแรง
อ๋อเหรอคะ
ในปีนี้คือแรง
จริง
อ
ที่สุดแซงทุกคนที่
อืม
ื
ผ่านมาเลยนะฮะ
เขาหล่ออ่ะ
มค่ะ
อืม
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 แม่ชอบคนไหน
แล้วหมดหมดหรือยังหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่แค่นี้ก็ถึงยังมีอีกหลายคู่นะ
อ๋อ
จริงๆมี
แต่
เออ
เยอะกว่านี้
เราเอาที่ดังๆแล้วก็คือระดับแบบ ดังไปทั้ง ไทยและต่างประเทศ top top
top top เลย
อ่ะ
เลย
นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูนักแสดงหญิงที่มาแรงสุดปัง
อ้าวนะฮะอาจจะเป็นใครต้องติดตามแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน
อืม
by ขวัญพิรมหลินนะคุณผู้ชมนะสามแถมหนึ่งย้ำนะสามแถมหนึ่งอายุน้อยร้อยโลนะฮะปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่สี่สิบสองกิโลที่ลดลงไปนะปัจจุบันเธอห้าสิบห้านะฮะจนต้องเอาไปแอบแล้วนะโซโซโนนะแล้วก็บอกขายดีมากเพื่อนที่อยู่ที่อังกฤษนี่ต้องเหมาไปเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะเพราะว่ามันขายดีจริงๆนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมเบอร์โทรตรงพี่ขวัญเลยฮะ
เออ นี่เลยนะคะ ซื้อ สาม กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สนใจโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ค่ะ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ